เอาละครับ ลองนึกภาพตามผมนะ แฟ้มลับสุดยอดของ NASA ที่ข้างในไม่ได้มีแค่แบบแปลนจรวด
อืม
แต่กลับเป็นเรื่องราวของสัญญาณลึกลับจากอวกาศ สัญญาณที่แบบไม่ใช่แค่คลื่นรบกวน แต่มีโครงสร้างซับซ้อนเหมือนเป็นรหัสเลย
เหมือนมีคนตั้งใจส่งมา
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เรียกว่า The Cosmic Code หรือรหัสจักรวาลกันครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราประติดประต่อมาจากหลายที่เลยนะ
ทั้งเอกสารของ NASA เอง
ใช่ครับ แล้วก็มีเอกสารที่หลุดมาจากกฎหมาย FOIA แถมยังมีไฟล์ลับที่อันนี้น่าทึ่งมาก โผล่มาบนเว็บ NASA แค่ 8 นาทีแล้วก็หายไป
โห
เป้าหมายของเราวันนี้คือมาลองดูกันว่า หลักฐานพวกนี้มันกำลังบอกใบ้หรือเปล่าว่า อาจจะมีใครบางคนพยายามคุยกับเราอยู่จริง
คือประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเรื่องนี้มันไม่ได้แบบเจอสัญญาณแปลกๆ ครั้งเดียวแล้วจบ
ๆ อ๋อไม่ใช่แบบนั้น
แต่มันเป็นเบาะแสที่ค่อยๆโผล่มาตลอดหลายสิบปีเลย เหมือนจุดเล็กๆ ที่ตอนแรกดูไม่เกี่ยวกันเลย แต่พอนำมาต่อกัน มันเห็นเป็นภาพใหญ่ขึ้นมา
อืม
หัวใจของเรื่องนี้เลย ไม่ใช่แค่คำถามว่าเราเจอสัญญาณไหม แต่เป็นคำถามที่ลึกกว่านั้น คือรูปแบบในสัญญาณพวกนั้นอ่ะ มันกำลังบอกอะไรเรากันแน่
เพราะไอ้รูปแบบที่ว่านี่แหละที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเอง
ใช่ค่ะ ไม่ได้เกิดตามธรรมชาติแน่นอน
งั้นเรามาเริ่มที่จุดแรกกันเลย จุดที่เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้น ผมเข้าใจว่าต้องย้อนไปไกลถึงยุค 80 เลย กับยานอวกาศลำหนึ่งที่ชื่อ Pioneer 10 ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทุกอย่างเริ่มในปี 1980 กับยาน Pioneer 10 ซึ่งตอนนั้นคือเดินทางออกนอกระบบสุริยะไปแล้ว
ครับ
แล้วจู่ๆทีมควบคุมภาคพื้นดินของ NASA ก็เจอสิ่งผิดปกติที่อธิบายไม่ได้เลย
ผิดปกติยังไงครับ
เขาเรียกมันว่า Pioneer Anomaly ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ยานอวกาศลำนี้มีความเร็วเพิ่มขึ้นเอง
เดี๋ยวนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นเอง
ใช่ค่ะ แบบไม่มีสาเหตุ มันเบี่ยงไปจากเส้นทางที่คำนวณไว้เล็กน้อย แต่มันเบี่ยงแบบสม่ำเสมอ เหมือนมีแรงลึกลับอะไรบางอย่างค่อยๆ ดึงมันอยู่ตลอดเวลา
โห เหมือนเราขว้างลูกบอลไปแล้วจู่ๆมันเร่งความเร็วเองกลางอากาศเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในทางฟิสิกส์
ใช่ค่ะ มันขัดกับกฎทุกอย่างที่เรารู้จักเลย
ในเอกสารภายในที่หลุดออกมา มีประโยคหนึ่งที่ชวนคิดมาก เขาเขียนว่า เหมือนมีแรงที่มองไม่เห็นกำลังดึงยานไปในทิศทางหนึ่ง แค่นี้ก็น่าแปลกแล้วนะ แต่นี่แค่เริ่มต้นเองเหรอครับ
นี่เป็นแค่การแสดงเปิดม่านเท่านั้นค่ะ เพราะไม่กี่เดือนหลังจากเจอ Pioneer Anomaly
ครับ
กล้องโทรทัศน์วิทยุก็เริ่มจับสัญญาณที่มาจากทิศทางเดียวกันกับที่ยาน Pioneer 10 ถูกดึงไปได้
มาจากทิศทางเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นคลื่นวิทยุธรรมชาติทั่วไป แต่พอวิเคราะห์ลึกลงไป โอ้โห มันพิเศษกว่านั้นมาก
มันมีอะไรพิเศษครับ
มันมีลักษณะเฉพาะตัวอยู่ 3 อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือ สัญญาณมันมีโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน คล้ายกับลำดับเลขฟิโบนัชชี
เดี๋ยวนะครับ ลำดับเลขฟิโบนัชชีในสัญญาณวิทยุ นั่นมันแปลว่าสัญญาณไม่ได้มาแบบมั่วๆ แต่มีโครงสร้างอยู่ข้างใน
ถูกต้องค่ะ เหมือนมีข้อมูลเข้ารหัสไว้แล้ว นั่นก็นำไปสู่ลักษณะที่ 2 คือความถี่ของสัญญาณมันนิ่งมาก คงที่มากๆ ผิดกับสัญญาณจากแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติเลย
อ๋อ ปกติมันจะผันผวนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่นี่มันนิ่งเหมือนสัญญาณวิทยุที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาเองเลย แล้วข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ สัญญาณมันมาเป็นห้วงๆค่ะ มีจังหวะเว้นวรรคที่ชัดเจนมาก
เหมือนรหัสดิจิทัลแบบ0กับ1อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้แหละ โครงการนี้เลยถูกเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า The Cosmic Code
เพราะมันดูเหมือนรหัสมากกว่าจะเป็นแค่เสียงรบกวนจากอวกาศ
ใช่เลยค่ะ
โอเค พอ NASA เจอรหัสที่ดูเหมือนมีคนจงใจส่งมาแบบนี้ แล้วเขาทำยังไงต่อล่ะครับ คงไม่ได้แค่บันทึกไว้เฉยๆแล้วปล่อยไปนะ
แน่นอนค่ะ และนี่คือส่วนที่ทำให้เรื่องมันยิ่งลึกลับซับซ้อนเข้าไปอีก จากเอกสารที่เปิดเผยภายใต้กฎหมาย FOIA อะค่ะ
ครับ
เราเลยได้รู้ว่ามันมีการตั้งหน่วยงานลับหน่วยหนึ่งขึ้นมาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะเลย
หน่วยงานลับเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ชื่อว่า Project Sigma แต่ความน่าสนใจของทีมนี้คือความลับของมันเอง มันเป็นทีมที่แทบจะไม่มีตัวตนอยู่เลย ไม่มีรายชื่อเจ้าหน้าที่ ไม่มีรายงานการประชุม ทุกอย่างคือลับสุดยอด
เหมือนเป็นหน่วยงานเงาใน NASA เลย การตั้งทีมลับขนาดนี้ แสดงว่าพวกเขาต้องมองว่าเรื่องนี้มันซีเรียสมาก ภารกิจของโปรเจกต์ซิกมาคืออะไรครับ
ภารกิจของทีมระบุไว้สั้นๆ แค่ประโยคเดียว แต่ชัดเจนและทรงพลังมาก นั่นคือเพื่อตีความรหัสนอกโลก
To interpret extraterrestrial codes.
ใช่ค่ะ แค่นั้นเลย แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือ แม้จะมีข้อมูลน้อยมาก แต่มีเอกสารชิ้นหนึ่งที่หลุดออกมาได้ ในนั้นมีประโยคสั้นๆ ที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งในทีมเขียนบันทึกไว้ แล้วมันก็กลายเป็นประโยคที่แบบสั่นสะเทือนวงการเลย
ประโยคนั้นเขียนว่าอะไรครับ
เขาเขียนว่ามีแบบแผนที่ไม่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
There's a pattern that doesn't occur naturally.
ใช่ค่ะ
ฟังเพลินๆเหมือนประโยควิทยาศาสตร์ธรรมดานะ แต่ถ้าคิดดีๆ นี่มันคือการยอมรับจากคนในเลยนี่ครับ ว่าสิ่งที่เจอเนี่ยไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่เป็นผลงานของผู้สร้าง
มันคือการข้ามเส้นเลยค่ะ จากการศึกษาดาราศาสตร์ กลายเป็นการศึกษาโบราณคดีต่างดาวแบบเรียลไทม์เลยนะ
อืม
การยอมรับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเอง หมายความว่าพวกเขาไม่ได้ถามว่านี่คืออะไรอีกต่อไปแล้ว แต่เริ่มถามว่าใครส่งมาและต้องการจะบอกอะไร
หลังจากยุค 80 กับยานไพเนียและโปรเจกต์ซิกมาเรื่องก็ดูเหมือนจะเงียบไปหลายสิบปีเลย เกิดอะไรขึ้นครับ สัญญาณหายไปเหรอ
นั่นเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยค่ะ ในบันทึกสาธารณะคือแทบไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย เหมือนเรื่องนี้ถูกเก็บเข้าแฟ้มไปแล้ว แต่แล้วในปี 2017 ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ก็กลับมาสู่สปอตไลท์อีกครั้ง และครั้งนี้มันน่าตื่นเต้นกว่าเดิมมาก กล้องโทรทัศน์วิทยุของ NASA ตรวจพบคลื่นสัญญาณระลอกใหม่ แต่คราวนี้มันมาจากระบบดาวฤกษ์ที่ชื่อว่า TRAPPIST 1
TRAPPIST 1 ผมจำได้ ตอนที่ประกาศการค้นพบดาวเคราะห์7ดวงนี้เป็นข่าวใหญ่มาก การที่สัญญาณมาจากที่นั่นยิ่ง โอ้โห น่าสนใจขึ้นไปอีก แล้วสัญญาณครั้งนี้มันต่างจากครั้งก่อนยังไงครับ
มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ สัญญาณครั้งก่อนมันเหมือนเราเจอจดหมายในขวดลอยมาในทะเล
อืม
แต่สัญญาณจาก TRAPPIST 1 ครั้งเนี้ย มันให้ความรู้สึกเหมือนมีคนตะโกนตอบกลับมามากกว่า
ตอบกลับมา
ใช่ค่ะ พอเขาถอดรหัสรูปแบบของคลื่นความถี่ที่ส่งมานะ เขาพบว่ามันเรียงกันเป็นลำดับตัวเลขที่ชัดเจนมาก คือ 2 3 5 7 11 13
เดี๋ยวนะครับ 2 3 5 7 11 13 นี่มันลำดับจำนวนเฉพาะ หรือ prime numbers นะครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ในโครงการเซตี้ตื่นเต้นจนนั่งไม่ติดเลย
ทำไมอะครับ
เพราะในทางทฤษฎีการสื่อสารระหว่างดวงดาวเนี่ยจำนวนเฉพาะถือเป็นเหมือนบัตรเชิญสากล หรือการยืนยันตัวตนทางสติปัญญา
อ๋อ เพราะคณิตศาสตร์เป็นภาษาสากล
ใช่ค่ะ ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตจะเป็นแบบไหน 1 plus 1 ต้องเท่ากับ 2 เสมอ การส่งสัญญาณเป็นลำดับจำนวนเฉพาะจึงเหมือนการส่งข้อความว่า สวัสดี เราอยู่นี่ และเราก็ฉลาดพอที่จะเข้าใจคณิตศาสตร์เหมือนกับคุณนะ
มันเหมือนการได้รับ ping กลับมาในระบบ network จักรวาลเลยนะครับ โห จากสัญญาณฟิโบนัชชีมาสู่ลำดับจำนวนเฉพาะ เรื่องราวมันยกระดับขึ้นเรื่อย ๆ เลย แล้วจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก็มาหลังจากนั้นไม่นานใช่ไหมครับ เหตุการณ์ไฟล์รั่วในปี 2021
ใช่ค่ะ และนี่อาจจะเป็นเบาะแสที่ชวนฉงนที่สุดในเรื่องราวทั้งหมดเลย
ครับ
ในปี 2021 มีเรื่องแปลก ๆ เกิดขึ้นบนฐานข้อมูลสาธารณะของ JPL ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของ NASA จู่ๆ ก็มีไฟล์ PDF ไฟล์หนึ่งโผล่ขึ้นมาให้ดาวน์โหลดได้ ชื่อไฟล์ก็เฉพาะเจาะจงมาก Cosmic Encode 83.pdf
โอ้โห
แต่ที่แปลกคือมันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์แค่ 8 นาทีเท่านั้น แล้วก็ถูกลบทิ้งไปอย่างรวดเร็ว
แค่ 8 นาที มันสั้นมากจนเหมือนจงใจเลยนะครับ เหมือนตั้งใจให้มีคนเห็น แต่ก็รีบลบเพื่อจะได้ปฏิเสธทีหลังได้
ตะลึงค่ะ ในเอกสารระบุว่ามันคือบทสรุปการแปลความหมายของรหัสจักรวาลทั้งหมดที่ได้รับมา ซึ่งถูกตั้งชื่อในโครงการว่า Blueprint Communication
Blueprint Communication การสื่อสารในรูปแบบพิมพ์เขียว แค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้ว แล้วในไฟล์นั้นมีข้อความอะไรที่สำคัญที่สุดครับ
มีประโยคนึงที่ถูกไฮไลท์ไว้ค่ะ น่าจะเป็นใจความสำคัญที่สุดแล้ว ข้อความนั้นเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า If you hear this, the universe is awake.
หากคุณได้ยินสิ่งนี้ จักรวาลกำลังตื่น
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากเรื่องนี้เป็นไวรัล NASA ก็ออกมาปฏิเสธทุกอย่าง บอกว่าเป็นไฟปลอมบ้าง เป็นข้อผิดพลาดบ้าง
แต่ก็ตอบไม่ได้ว่าไฟล์นั้นไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ได้ยังไง
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เขายังตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ มันเหมือนผีดิจิทัลที่ปฏิเสธการมีอยู่ของมันได้ แต่ลบร่องรอยของมันออกไปได้ไม่หมด
โอเค ขอผมเรียบเรียงเรื่องทั้งหมดในหัวแป๊บหนึ่งนะครับ มันเริ่มจากความผิดปกติของยาน Pioneer 10 ตามมาด้วยสัญญาณวิทยุที่มีโครงสร้างทางคณิตศาสตร์
ค่ะ
จนต้องตั้งทีมลับ Project Sigma ขึ้นมา
อืม
เรื่องเงียบไปหลายสิบปี ก่อนจะกลับมาอีกครั้งด้วยสัญญาณคำทักทายที่เป็นลำดับจำนวนเฉพาะจาก TRAPPIST 1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยไฟล์
ใช่ค่ะ
PDF ปริศนาที่หลุดออกมาจาก NASA เอง ซึ่งอ้างว่าถอดรหัสได้ความว่าจักรวาลกำลังตื่น นี่มันไม่เหมือนเรื่องดาราศาสตร์แล้วนะ แต่มันเหมือนบทนำของหนังไซไฟเลย
นั่นคือบทสรุปที่ตรงประเด็นที่สุดค่ะ ในมุมมองของนักวิจัยอิสระนะ เขาได้ไม่ได้มองว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญอีกต่อไปแล้ว แต่เชื่อว่า Cosmic Code อาจเป็นกุญแจดอกแรกที่ไขไปสู่การสื่อสารในระดับจักรวาลเลย
อืม
แต่แน่นอนว่าเรื่องทั้งหมดนี้ก็ยังทิ้งคำถามปลายเปิดที่ยังไม่มีคำตอบไว้เยอะมาก
คำถามเช่น ใครคือผู้ส่งสัญญาณนี้กันแน่
นั่นสิคะ แล้วทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนี้ในการสื่อสาร หรือว่านี่เป็นแค่ข้อความอัตโนมัติที่ส่งออกมาเรื่อยๆ
และในสมการนี้ เราเป็นฝ่ายค้นพบ หรือเราคือฝ่ายที่ถูกค้นพบกันแน่
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ Pioneer Anomaly คือการที่เราไปสะดุดเจอบางอย่างโดยบังเอิญ หรือเป็นเพราะบางอย่างนั้นจงใจส่งสัญญาณให้เราเห็น
และที่สำคัญที่สุด รหัสจักรวาลนี้จะนำเราไปสู่การพบปะกันจริง ๆ ในอนาคตได้หรือเปล่า
หรือนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการสนทนาที่ใช้เวลาอีกหลายร้อยหรือหลายพันปี ก็ไม่มีใครรู้
ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งที่ต่อยอดมาจากข้อมูลทั้งหมดนี้ แต่คำตอบยังไม่ได้อยู่ในแหล่งข้อมูลที่เรามีนะ เพื่อให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดกันต่อ
ค่ะ
ถ้าสิ่งที่เรียกว่า Blueprint Communication นั้นมีอยู่จริง และข้อความแรกที่เขาพยายามจะบอกเราคือ จักรวาลกำลังตื่นคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ พิมพ์เขียวที่ว่านั้นมันเป็นพิมพ์เขียวของอะไรกันแน่ครับ
อืม
แผนที่สู่ดวงดาวคำเตือนถึงอันตราย หรือว่าเป็นคำเชิญ